มีแววว่าตอนอัดมันจะเกิดปัญหาวะ ไหนดูซิเดี๋ยวอะไร โอเค เข้าใจละ damage รวมๆราวๆเกือบ600โชะ เฮ้ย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  นี่จอมเวทมาถึงตรงนี้หยิบเข้ากุญแจเข้ากุญแจบ้าอะไรหยิบกุญแจ เอากุญแจกว่าจะนึกคำออกเฮ้ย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 เพชรเพชรเพชร ใส่เสื้อก็ได้ โอเคใส่ชุดเขียวละ <laughs> การกระโดดก็ยังยากอยู่ดี กะจะเล่นแบบไวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กะจะเล่นแบบไวๆแต่คลิปนี้ก็น่าจะนานเหมือนเดิม ไอ้ปุ่มนั่นทำอะไรได้วะ ตรงนี้เหมือนจะมีของลับ อ๋อต้องไล่ฟ้าผ่าแน่เลย ตามโอ้ไม่สะเทือนโอเคช่างมาเถอะ ขวานนี่ก็ดีอยู่นะเพราะมันใหญ่ มันเลยปาโดนแมงมุมง่าย เนี่ยโดนฮิตเดียวไม่ตาย เฮ้ยขวานได้เป็นเท่าไหร่วะ โอเค เอาเสื้อไฟออกที damage โคตรเบา เข้าหัวเอ้ย เกือบจะ no damage อยู่แล้ว นี่ damage 500เรียบร้อยจบด่าน โคตร spoil เลยโอ้โหไม่เจอของลับสักอัน ก็ยังมีสายฟ้านี่อีกแล้วเนี่ย ไม่นี่มันสีเขียวต้องรู้ว่าสายเขียวรู้ว่ามันไม่ฮาแต่อย่างน้อยก็มีมุกอะ เข้าหัว900กว่าเห็นไหมตะเกีย โอเคตัดคลิปเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดเดี๋ยว ตัดคลิปเกมนี้ไม่ใช่ว่ามันจะตัดง่ายเพราะฉะนั้นไวๆเลยแล้วกันถึงจะบอกว่าไวๆแต่มันก็ช้าอยู่ดีแหละ ในนี้มันมี แหวนเดี๋ยวค่อยดูว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ยยาไฟนี่หว่า นี่ไงยาปาไฟเดี๋ยว ฮะเกือบประตู เห็นเว้ย ยาอีกแล้ว มันให้ยามาเยอะจังเลย ยาอะไรคราวนี้ ไม่รู้ ต้องใช้กุญแจ เดี๋ยวกูมีกุญแจตอนไหน โชว์เข้าหัว700ทั้งเสียงลมทั้งเสียงนกมันมาหมดเลยจิ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โดน โอ้โหเลือดหาย เอ้ยชุดก่อนนี้มันก็ดีนะทำไมมันยังจะเลือด ต้องมีอะไรสักโอ้กูต้องผ่านมาแล้วใช่ไหม
ดูสิใครอยู่ที่นี่ เดาซิว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมีของใหม่อีกแล้ว ค่อยมาแวะเวียนที่ร้านฉันทีหลัง ยังไงก็ตาม ฉันเจอกัปตันของนายแล้ว เธอรีบมากเลยล่ะ
แค่นี้ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวได้2ดาวอีกเพชรกับดาวก็ต่างกันอยู่นะทำไมข้าจำสลับกันตลอดเลยเนี่ย เอาเงินดิ แค่นี้จริงดิ นึกว่ามันจะมีพื้นหรือเดี๋ยวไอ้นักฆ่านี่โอ้โห damage 1,000นี่ damage 700ขวานนี่ไม่ได้ว่าจะใครๆก็ได้มาเองต้องไปเล่นไอ้ ด่านอะไรสักอย่างถึงจะได้มาซึ่งชิบหายแล้วก็ไม่ได้เพชร โอเค ได้ของลับด้วย แล้วทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะฟ้าผ่า ฟ้าผ่ามาเปล่าวะ ว่าแต่ดูจากตอนนี้ข้าน่าจะออกนอกปราสาทแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะนะ อ๋อตามไล่หลังมา ก็ไม่เห็นจะตาม อู้กูแตกโอเค คิดว่าตอนแรกคลิปน่าจะน่าเบื่อแต่ตอนนี้มันไม่น่าเบื่อแล้วแม่งยาก ไม่เป็นไร ความยากนี่แหละ คอนเทนต์กู ข้าโคตรเกลียดการกระโดดเกมนี่เลย บอกย้ำไป10กว่ารอบแล้วนะ กระโดดยังไงก็ไม่รู้แม่งลื่นลื่น มันเป็นเพราะรองเท้าหรือเป็นเพราะพื้นเนี่ยอ๋ออยู่นี่เนี่ย โอเคเอาจริงละ โอเคต้องระวังไอ้นี่ไว้ให้ดีๆมันวันช็อตได้ มันตายได้ อ้าวงี้ก็ง่ายดิเอาละไอผีโกโกวา นี่ไง พวกนักฆ่านี่มันค่อนข้างที่จะเก่ง ในด่านที่ฆ่าได้ขวานเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าในนี้มันจะเก่งตามมันน่าจะเก่งตามหนูกระโดดหลบขวานอยู่นะเข้าหัว แต่พวกนี้ระยะมันสั้นเว้ย มันก็ไม่จะกระโดดหลบทุกรอบนี่หว่า ตรงนี้เปิดประตูได้ เอาล่ะตรงนี้เปิดประตู เอาล่ะตรงนี้เปิดประตูแล้วก็พ่อมึงตายควย ตะกี้ข้าเผลอหลุดพูดคำหยาบ แต่ช่างมัน พอตอนนี้เจ้ามือเฮ้ยเฮ้ย กะจะไม่พูดคำหยาบแล้วแท้ๆเชียว เนี่ยพอไม่พูดคำหยาบมันก็จะกึกกึกกึกแบบตะแกเฮ้ยแม่งไม่เท่